ที่รัก ทำอะไรอยู่เหรอครับ อ๋อ กินกล้วยนี่เอง
เฟิร์สกำลัง กินกล้วยอยู่ค่ะพี่ก๊อฟ พอดีว่า ช่วงนี้อยากลดน้ำหนักอะค่ะ
กล้วยอร่อยไหม
อร่อยสิคะ พี่ก๊อฟคะ เดี๋ยวหนูรีบกินกล้วยก่อนนะคะ หนูต้องรีบไปทำงาน เดี๋ยวจะสายเอา ไว้พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะคะ
โอเคครับ บ๊ายบายนะ เนี่ยพี่กำลังจะกินข้าวอยู่พอดีเลย งั้นพรุ่งนี้ไว้เจอกันร้านเดิมนะจ๊ะที่รัก
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เฟิร์ส ไม่อยากกินกล้วยแล้วอ่ะ อยากกินอย่างอื่นมากกว่า
ก็มากินสิ รออะไรล่ะ
เมียกูนี่มันหลอกง่ายจริงๆเลยเว้ย <laughs>
พี่ไม่ต้องมาทำหน้าละลื่นแบบนี้เลย ถ้าข้าวนี่มันไม่อร่อยอ่ะ ก็ไปกินกับเมียพี่นู่น
โอ้ย ใครบอกว่ามันไม่อร่อยล่ะ กับข้าวของขวัญเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วจ้า ขวัญไม่ได้เปิดแอร์เหรอ พี่รู้สึกว่า พี่ร้อนจังเลยอะ เรามา ขยเยอะกันหน่อยไหม
มาสิคะ
โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ พี่เนี่ยสั่งแต่ของที่เฟิร์สชอบทั้งนั้นเลยนะ ทานเยอะๆนะเข้าใจเปล่า
แต่ว่าช่วงนี้เฟิร์สลดความอ้วนนี่คะ
โอ้ยเฟิร์ส ต่อให้เฟิร์สเนี่ยจะอ้วนพุงพุ้ยพุงย้อยเนี่ยนะ พี่ก็รักเหมือนเดิมแหละจ้า
จริงเหรอคะ
จริงครับ <laughs> เอามา พี่ป้อนให้ก่อนดีกว่าเนาะ ปากมาเร็ว พริกเนี่ยมันช่วยทำให้ลดไขมันได้นะอ่ะลองกิน <laughs> เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะ โอ๊ะ พอดีว่า มันเผ็ดจนมันจามเลยค่ะพี่ก๊อฟ มา เดี๋ยวเฟิร์สป้อนบ้างนะคะ พริกมันมีประโยชน์ดีเนาะ มา เอาวันนี้เลยดีกว่า เป็นไงบ้างคะ
จ้ะ อร่อยมากเลยจ้าเฟิร์สป้อนให้เนี่ย
เราไปดูสไปเดอร์แมนกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะคนละพระเอกมันต้องหล่อมากแน่ๆเลยอ่ะ
อ้าวเฟิร์ส อะไรเนี่ยทานสิพี่พามากินทั้งทีอ่ะ
ได้ค่ะ ที่รักคะ นี่ เดี๋ยวเฟิร์สป้อนปีกไก่ให้ดีกว่าค่ะ อันเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ นี่
อร่อยมากเลยเนาะ
อุ๊ย ที่รักคะ ไก่ติดเต็มปากเลยอะเดี๋ยวเฟิร์สเช็ดให้นะคะ
เฟิร์ส ทำไมวันนี้ถึง ทำตัวน่ารักอย่างนี้นะเนี่ย
แหม พี่ก๊อฟเนี่ยถามอะไรแปลกๆนะคะเฟิร์สอะเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว มาเช็ดอีกหน่อยไหม
โอ๊ย ยุงกัด
ขวัญ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมทำตัวแปลก
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวขวัญขอตัวไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะคะ
ๆจ้ะ
เออ โอ้ย คือจู่ๆมันก็ปวดท้องขึ้นมา พี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่มานะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฟิร์ส นี่คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
เฟิร์สต้องถามพี่เดย์ต่างหากว่าทำไมพี่เดย์ถึงมาที่นี่กับนางนั่นน่ะ
โหที่รักไม่เอานะอย่าโกรธผมเลยนะ
คุณนี่ คงมีความสุขมากเลยสินะ
นี่จะโวยวายทำไมอ่ะ พี่ก็แค่เล่นไปตามน้ำแค่นั้นเอง โอ้เบบี ไม่งอนนะ ก็ไหนเราตกลงกันแล้วไงว่าพี่เนี่ยก็มีภรรยาอยู่แล้ว ที่คุณนะขวัญไปคบกับไอ้ผู้ชายหน้าปลาบู่อย่างนั้นอ่ะพี่ยังไม่ไปเซาซียังไม่ไปงงแงเลยไม่ต้องมางอนอะไรเนี่ย
จิ้วจิ้ว
งั้นเอางี้ไหมล่ะ หลังจากกินข้าวตรงนี้เสร็จเนี่ย พี่น่าจะมีเวลาว่างอยู่สัก20 นาที ขวัญว่าไง
คุณก็พูดแบบนี้ตลอดแหละ เวลาคุณต้องการ ก็ทำมาเป็นพูดดี
นี่หันกลับมาก่อน เอางี้ละกัน พี่สัญญาเลยว่ารอบหน้าเนี่ย พี่จะหาเวลามาให้มากกว่าเดิม เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆไง โอเคไหม
โอเคค่ะ เรามีเวลา 20 นาทีเนี่ย ไปโรงแรม 5 นาที หลังจากนั้นก็เช็คอิน 7 นาที แล้วก็ทำภารกิจของเรา 1 นาที เปลี่ยนเสื้อผ้าอีก 4 นาที แล้วก็รีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม 3 นาที รวมๆแล้วก็ 20 นาทีพอดีค่ะ แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง โอเคไหมคะ
โอเค พี่ดิวเลย รับรองว่า1 นาทีตรงนั้นเนี่ย พี่จะประเคนความสุขให้ขวัญเนี่ย เอาแบบลืมไม่ลงไปเลยจ้า
งั้นเรารีบไปกันเลยไหมคะ เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัย
โอเคดิว ตามมานะ
ก็บอกมาสิคะ ว่าทำไมต้องมากับมันที่นี่ด้วยอ่ะ
นี่คุณ ผมจะไปรู้ได้ไงเราว่าเราจะบังเอิญมาเจอกันที่ร้านนี้อะไม่เอานะอย่าโกรธผมเลยนะ
โอ๊ย ไม่รู้อ่ะเฟิร์สแค่ไม่อยากมาเห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้อ่ะ
โอ้โหคุณ ครับเจ้านาย อะไรนะครับ ตอนนี้เลยเหรอครับ ได้ครับได้ครับ ครับ โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย ขวัญ คุณดูเจ้านายผมสิ อยู่ๆก็โทรตามให้ผมกลับไปทำงานกระทันหันแบบนี้อ่ะโอ้ผมเซ็งเลยอ่ะ วันนี้วันหยุดผมทั้งที ผมกะว่าจะใช้เวลาอยู่กับคุณสักหน่อย
ไม่เป็นไรนะคะ ขวัญเข้าใจ งั้นคุณรีบไปเถอะค่ะ
จ้ะ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
ครับครับครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมรีบไปเลยครับ
โอ้โอ้ <laughs> พี่ล้อเล่นนะ
พี่ก๊อฟคะ เดี๋ยวเฟิร์สต้องกลับบ้านก่อนนะคะ พอดีว่าแมวที่บ้านมันป่วยอะค่ะ เลยต้องรีบพาไปหาหมอ น่าเสียดายจังเลยพี่ก๊อฟ นานๆทีเราจะได้มากินข้าวด้วยกันแท้ๆอะ ตอนนี้ก็สายแล้ว เดี๋ยวเฟิร์สรีบไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
โอเคจ้ะ งั้นขับรถดีๆนะ ทำมาหอมแก้ม ขวัญ ไหนๆเขาก็ไปกันแล้วอ่ะ เราไปมีความสุขกันไหม
ไปค่ะ
ที่รัก พี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ ตรงนี้เลยได้ปะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ที่รักใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวขวัญขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ที่รักไปรอขวัญที่ห้องก่อนนะ
โอเค อย่าช้านะ พี่มีเวลาไม่มากนะ
รู้แล้วนะ
โอ๊ย
ใครวะ
นี่มึงเป็นใครเนี่ยเข้ามาได้ไง
เดี๋ยว มึงมันไอคนที่ร้านข้าวเมื่อกี้นี่ มึงมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง
มึงนั่นแหละมาในห้องนี้ได้ไงนี่มันห้องกูมึงเข้าผิดหรือเปล่า
เข้าผิดห้องอะไร เขาให้กุญแจห้องนี้กูมา นี่มันห้อง402เว้ย มึงนั่นแหละ
กูก็บอกว่านี่ห้องกู
ห้องมึงที่ไหน
อะไรของมึงเนี่ย
พี่รักคะ คุณคุยกับใครอะ
ก็คุยกับไอ้บ้านี่อะดิ มันเข้าผิดห้องอะ
ขวัญ นี่ คุณมากับไอ้นี่ได้ไง
แล้วคุณล่ะมาที่นี่กับใคร
พี่เลคะเมื่อไหร่พี่เลจะมาต่อสักทีละ พี่ก๊อฟ
เฟิร์ส
พี่มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
แล้วเฟิร์สอะมาที่นี่ได้ยังไง มาไก่บ้าเนี่ยเหรอ นี่ นอกใจพี่อย่างนั้นเหรอ ฮะ
พี่ก็นอกใจฟ้าเหมือนกันนั่นแหละ
ขวัญ คุณนอกใจผมเหรอ
คุณก็นอกใจฉันเหมือนกันนั่นแหละ
หน่อย
เอ้าเฮ้ยมึงเฮ้ย แฟนกูเหรอ
มึง
ลูกค้าคะพอดีว่ากุญแจมัน เฮ้ยหยุดนะคะหยุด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  ที่นี้ไม่อนุญาตให้จัดปาร์ตี้หมู่ในห้องเดียวกันนะคะ
อย่ามายุ่งไป มานี่
ปล่อยกูด้วยไป เจอกูแน่ ไป ปล่อยกูนะเว้ยไป
เฮ้ย คนเหล่านี้ก็แปลกเนาะแค่รักเดียวใจเดียวเนี่ยมันยากตรงไหนวะ